สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ครับสุขุทุกคนป๊าดไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วนะนะครับ มื้อนี้พอดีหน้างานมีร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวก่อนก่อนสิเดินทางนะครับก่อนสิเดินทางก็เลยกินอิ่มก่อนหมู่เลยมาถ่ายคลิปถ่ายคลิปทางหน้าโอ้เต็นท์แปลนหมดแล้วเต็นท์น่ะทีมงานก็กำลังเก็บเวทีนะครับเพื่อไปงานต่ออำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนครนะครับย่างหาเงินเหียนี่เป็นหยังบ่มีเงินเหียติแต่กี้แหล้วแต่กี้แต่กี้อั่นแต่กี้เนาะแต่กี้อั่นปีพู้นเนาะกับเขาอีเบลเขาอีเบลเขาอีเหมียวลำแล้วมาถ่ายคลิปทางหน้าเนี่ยหาเงินหาย่างเก็บเงินเหียได้อีหลีเดะเทื่อละห้าเทื่อละสิบเทื่อละซาวพู้นเดะนี่มาย่างกินสิคิดพ้อหน้าเขาเดะนี่พ้อหน้าเขานางเอกเหมียวเขาเบลขวัญใจแฟนๆก็ฝากติดตามทางขวัญใจแฟนๆพู้นล่ะนะครับเพิ่นไปเฮ็ดผลงานอยู่พู้นอยู่ในสายหมอลำโอ๊ยวันนี้วันเกิดอีเบลนะวันนี้วันเกิดน้องเบลนฤดลนะครับอวยพรผ่าน YouTube นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเฮงๆหมานๆอยู่พู้นก็ให้มันหมานนะครับสร้างงานสร้างความสุขให้แฟนคลับคือเก่านะครับพี่น้องแฟนคลับผู้ใดสิอวยพรก็อวยพรใต้คลิปนะครับเบลนฤดลหลายคนก็จำได้อยู่ดอกบ่จำบ่ได้บ่บ่แปลกๆเอิ้นคันจำบ่ได้นี่ก็สิแปลกอยู่น่านอกจากจะเป็นแฟนคลับใหม่เข้ามามาย่างหาเงินเหียฮะบ่แล้วเขากวดแล้วมันหาทิปยากก็ย่างหาเงินเหียนำ
เคลียร์อยู่นี่
งาน
บอกกับฉันบ่รู้เรื่องอยู่
โอ๊ย
ว่าฉันรักเงินร้อยหนึ่ง
โอ๊ย
ฉันก็เลยว่าอั่นเอ้าร้อยหนึ่งคือแบบไปซื้อเหล้ากินจนเมาแล้วค่ะบางทีแบบ <laughs> นั่น
ผู้บ่าวบ่
เขาเต้ยลาแล้วนะพี่
เก็บตกบ่ เก็บตกอยู่บ่
<laughs> บอลละ
<laughs> แค่ว่าเก็บตกโอ้ยผัวผู้ใดมาเอาเด้อนี่มาคิดยากนำผู้สิซักเสื้อผ้าให้แท้น้อ
คนดื่มหนัก
เอ้ย
สามปีแล้วค่ะก็มีงาน
สูขึ้นรถคันใดสู
ขึ้นรถ นี่จ้ารถไอท็อปนะ หารถคันสีส้มนะ
คันหมู่ตู่ขึ้นแต่กี้ผู้ใดขึ้นนำนำเลา
ที่ไหน
คันนี้แหมคันเลาชื่อหยังเกาะพ่อใหญ่นั่นแหม
รถพดมบ่
เออคันพ่อใหญ่ดม
พุทไซ
โอ้แล่นทรายขึ้น
จ้า
หมอลำบ่มีขึ้นจักคนแล้วแม่นบ่นี่
ล่ำขึ้นรถไปใส่
คันผู้ซุมใดขึ้นอ๋อเขาให้การ
มันลูกไอ้เป็นซุ่มมีติ๋ม
อืม
พวกไม่ติ๋มเมลุงมีแก้มอีนิก
อืม
แม่ปี
อืม
มีติ๋มเออมูนี่แหละแล้วก็อีแอด อีสาม
เออ
แล้วก็มีหนู พี่เออพี่แอนอีหอมพี่เหมียวแล้วก็พี่เล่
แต่เขาเจ้าคือเก็บเวทีไวแท้วะเนาะ วุบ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 คราวเดียว ฉากบ่เหลือแล้ว
แต่ขาตั้งหาก
อ๋อ ฉากนี่เป็นของเจ๊กรแม่นบ่
หากับพ่อหนาเขาเจ็ดก่อน
อ๋อ เขาอีปุ๊กนั่งคันใดซั้น เอ้าข้างหลังมันมีห้องน้ำติ
โอ้ยของน้ำบักเลิศ
โอ้เลิศโอ้ย มันสุดพอ ไม่รู้ว่าข้างหลังมีห้องน้ำ
เออเห็นบ่นั่น เขาก็สารภาพเขาบอกจะไปปั้นใส่ของพี่เหมียว ก็ห้าสิยกร่างมาเลยซื้อร่างตะละอัน แต่ว่ากล้ามขึ้นนะโลด คือร่างใบหนึ่งถ้ามึงไม่ได้ตีทีละพันสองพัน เมื่อก็จะมาปวดขา
ได้จักบาทตัวทานอ่ะ
นั่งเอานั่งเอาด้วยไม่ลูก ได้จากบ้านหอมย่างจะปวดขา คืออย่างนี้ คืออย่างนี้
โอ้เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีเด้อเฮ็ดดีเด้อเจ้ เออ
ร่างเก็บพวงมีหอดโต
หนาครับแต่ลังนี่
โตขายมามา
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ลำโพงใส่มาเองบ่นี่
แม่นหยัง แม่นหยังเกาะ
ลำโพงยัดมานำบ่นี่
ว้า
แม่ประตูเฮือนมานำบ่นี่
<laughs>
เอาประตูโค้งแหม
เหลือแต่รถบ้านได้ใส่ลังน่ะ
ล่าสุดว่าแม่อึ้งในไข่ลังนี่
เอ้ย
น้องบวง
ถ้าเอารถ
เออ
อีมัดดาขาวอ่ะขาวได้น่ะเอาขาวแล้วล้างน่ะไม่ดี
นี่ยังมีลังเนาะ
ให้กูยกนำแหน่สู พอได้ค่ามาจ่ายค่ายกลังเขา
สบายกระดอกผมนับเงินทวนทวนเนี่ยมันเศร้ามา
เฮ้ย
แบ่งกันว่าสั่น
ก็สบายแล้วเนาะมึง กางเต็นท์สองเต็นท์ ลังสามลังหนึ่ง ได้มื้อละพันกว่าพู้น
ก็สบายตัวลงก็มีผู้ลงให้ขึ้นก็มีผู้ขึ้น
เออ
ยกไปไว้เต้นซื่อ
มือดังงานไกลๆยกแอะมาซ้ำนี่เลย
ว่ามานี่
ห่าลางมื้อมัน ห่าลางมื้อมันกางเต็นท์ไว้หน้ารถรางนี่มันว่า ได้กำไรแรง
มื้อหน้าใส่ขึ้นเองบัดนี้ยกลังรับจ้าง
เดี๋ยวจะให้มันขึ้นเองร่างสีฟ้าๆนะอีหลีสิบ่ขึ้นให้เลยพอมันรับจ้างมาแล้วมันรับเงินมาแล้วมันก็ต้องขึ้นเอง
บอ เรือข่ายอ่ะ ข่ายสุด
เอ้ย
อันนี้เป่าว่ามาดูแลน้องเด้อนี่ก็ดี เจ็ดที่เดนนบอก
แม่น
ผู้ใดได้ใส่
ใส่มันมันสิหนักคือใดฮึ บ่มีผู้ใดเอาขึ้นเลยลังเนี่ย
มันมีหอดขวดอีบลอย มีหอดที่นอนหมอนมุง
เป็นเอาถิ่มบ่เอา
สาวถึง บอมีชุดแหม่
ใส่เอาเอามา
เต้น เต้นก็ได้ใช่มันก็ดี
กูจะมาใส่นี่ มาใส่เอามาปิ้ง บอกมาก่อน
โอ้ยหนอ
มันเป็นตากุยแท้สู
โอ้ยต้องห่วง ตัดสาม
มันบ่พาเข้าบ้านซักชุดบ่
ตัดสามร้อยสี่ร้อยไม่เห็ดถิ่มเปีย้กไม่ยือาญาบ่จะได้สุดท้าย
เฮ ย
เข้านะ เปลี่ยนชุดยกขาไปถึงหัวพุ่น ย่านจะชุดเลย
ถ้าไปที่โน่นคนเล็กหลองน้ำเลย ป้าแบ่งเงินกันแล้ว สาม
อ่ะเห็นบ่
กระดาษต้องหัวโปกเด้ออีสันดานเอ้ย
อ้างแต่ว่าบ่มีเงินใส่ก็จังสั่นล่ะ
เออ นั่นพอเขากวาดปุ๊บมันก็จะจ่ายเขาเลยนั่น
ย้ายรถเลย
ปอไสไปไส ปอไสไปไส ตายแล้วบ่
นับแล้วนับแล้วเอาเงินไปใส่แถวก้อยใส่เงินเข้าดิ
บอก ปอไส จัดเบาะรถบัสให้หน่อย จะขึ้นรถบัสแล้วเนี่ย นอนอยู่ไสล่ะ นอนในรถบ่ โอ้ย สตาร์ตรถนอนอย่างดีเนาะ อีเฒ่าเจ้าเล่ห์ มื้อแลงพ้อกันนะครับ อยู่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนคร สอดแจ้งคือเก่านะครับ มีไลฟ์สด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท หรือเปล่า ร้อยห้าสิบเก้าจำบ่ผิด ร้อยห้าสิบเก้านี่ล่ะ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรนะครับ หรืออยากเบิ่งก็ซื้อเข้าไปได้นะครับ ผ่านไปมื้อนี้แล้วนะ คลิปนี้เราไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ คลิปหน้าเราจั่งว่ากัน พ้อกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกไลก์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการกดเข้ามาเบิ่งให้มียอดวิวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจเวลาไลฟ์สดด้วยนะครับ โอ้ นั่นเด้ ได้อีหลีตั่วหั้น เนี่ย <laughs> บาทหนึ่งบ่ตัวนี้ จักบาทก็พอห้าสิบบาทบ่ ป๊าด แบ่งห้าสิบเลยบ่ คือหมานแต่วะ หมานจังเลย แม่นแม่นทำบุญนั่นล่ะ สาธุ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ